ครับเมนูต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกกันนะฮะน้ำพริกผมก็จะมีวัตถุดิบคือ พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูสวนหอมกระเทียมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอามาคั่วทั้งหมดเลยลงเตาเลยลงกระทะเลย ครับเราจะคั่วแค่พอ นะแค่ลักษณะนี้นะฮะ ไม่ต้องถึงมากมาย นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาตำกันมันรวนหมูเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม รวนหมูเพิ่มอีกนิดนึง หลังจากคั่วเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่เกลือลงไปครกนิดนึงนะครับ ใส่วัตถุดิบของเราตามลงไป นะครับแล้วก็ตำเลย ครับหลังจากตำไปไม่ต้องแหลกมากนะฮะ เราก็จะใส่หมูที่เรา รวนไปแล้วตามไปเลยแล้วก็ตำปนกันให้ให้เข้ากันเลยนะครับผม พอหมูกับพริกหอมกระเทียมเข้ากันตำไม่ต้องละเอียดมากครับแค่ประมาณนี้พอแบบหนึ่งแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็จะมาปรุงด้วย น้ำปลานะครับใส่น้ำปลาลงไป เค็มมากแค่ไหนก็แล้วแต่ชอบเรานะเราชอบแล้วกันเสร็จแล้วบีบมะนาวลงไปปรุงนะฮะปรุง มะนาวมะนาวสวนบ้านเราเอง เสร็จแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะฮะใส่น้ำตาลบ้านเราจะไม่ใส่ชูรสครับผม ตัดน้ำตาลก็โอเคแล้ว เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำสุกนะครับน้ำอุ่นเมื่อกี้ต้มไว้แล้ว ให้คลุกคลิกสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ใส่ หัวเชื้อแมงดาสักหน่อยนึงนะครับบ้านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ส่วนบ้านนี้แม่ชอบนิดนึงนะฮะ สองหยดสามหยดพอโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้ำพริกผม เรียกว่าน้ำพริก อะไรก็ไม่รู้แต่ แม่ทำกินแต่เด็กแล้วแต่คิดว่าอร่อย อ่ะขึ้นสำรับได้เลย